สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เรามาตลาดนัดอีกแล้วนะคะ ตลาดสดทางอิตาลีนะคะ ช่วงนี้ผักผลไม้มีอะไรออกบ้างช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ก็มียอดบรอกโคลีนะคะ ถูกมากเลยค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ 1 กิโลก็ประมาณ 2 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 70 บาท ประมาณนี้ แล้วก็หัวกะหล่ำก็ 1 ยูโร ก็หัวละ 35 บาท ตอนนี้มะเขือเทศออกเยอะมาก จริงๆค่ะ ถูกมากด้วย โลละ 1.5 นะคะ ก็ประมาณ 40 บาทประมาณนี้นะคะ ได้เยอะมากเลยสดๆ อันนี้ผักกาดก็ออกเยอะค่ะ ผักกาดพวกนี้ผักกาดดอกใช่ไหมคะ ช่วงนี้แล้วก็ส้มเขียวหวานนะคะทุกคน แล้วก็หัว fennel นะคะไอหัวขาวๆที่แก้ท้องอืดนะคะ ตัวนี้ออกเยอะ แล้วก็ finocchi นะคะ แล้วก็ไอหัวผัก หัวผักนะที่เป็นดอกนะคะ ทุกคนค่ะ กำลังออกเยอะหัวละ 50 เซนก็ประมาณ 20 บาท หรือประมาณ 18 17 18 บาทค่ะ นี่กีวีก็ออกเยอะนะคะ กิโลละ 2 ยูโร ก็ประมาณ 2 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ70 กิโลละ 70 รองเท้าค่ะ ดูรองเท้าหน้าหนาวนะคะ เซลล์นะคะ เขามาเซลล์ถูกมากๆเลย 15 ยูโร บางอันก็ 5 ยูโร บางอันก็ 15 นะคะ นี่นะคะรองเท้าหน้าหนาวเขาลองโละออกนะคะ แฟชั่นหน้าหนาวทางอิตาลีนะคะ ถูกมากๆเลยถ้าเราซื้อที่ตลาดนัด แต่ถ้าจะไปซื้อที่ห้างตอนนี้นะคะ ก็ลดราคาเยอะเลย พวกของแบรนด์ทั้งหลาย ถ้าใครอยากได้แบรนด์นะคะ ก็เข้าห้างนะคะ แต่ถ้าเราอยู่ใกล้เนาะเราไม่มีรถไป เราขี้เกียจนั่งรถไป เราก็เดินมานะคะ ที่นี่ก็ราคาถูกหน่อย นี่ค่ะ ราคารองเท้านะคะ คู่ละ 15 ยูโรนะคะ คูณไป 35 ตอนนี้นะคะ 1 ยูโรเท่ากับ 35 บาทบ้านเรา ดูบูทนะคะ เขาโละออกนะคะ ก็คือมีไซส์เดียวนะคะ คุณจะหาไซส์ของคุณ 40 ก็ไม่มีนะคะ ก็จะมี 36 37 38 นะคะ ไซส์แบบนี้นะคะ มีไซส์เดียว สวยมากเลยค่ะ ดูส้มกำลังจับเลย รองเท้าไปขี่ม้า รองเท้าบูทไม่เปียกนะคะ หน้าฝนเนาะเวลาเขาใส่เดิน วันนี้ก็เลยพาแฟชทุกคนนะคะ มาดูแฟชั่นรองเท้าหน้าหนาวทางอิตาลีกันค่ะ ราคาถูกๆ มีสีสันนะคะ ที่ใครอยากมาเดินนะคะ แถวนี้นะคะ เมืองปฏิป้ายะนะคะ ทุกคนค่ะทางใต้ของอิตาลี ที่ประจำของเรานะคะ ทุกวันพฤหัสเราจะมาเดินที่นี่นะคะ วันนี้อากาศดีก็เลยออกมาเดิน วันไหนฝนตกก็ไม่มาค่ะ ทุกคนค่ะ มาเฉพาะวันไหนที่อากาศดี
โอ้ยสูงสูงอีกแล้วมักคักบ่มักแบบนี้โอ้ยใส่ขึ้นมันก็หุ่นดีสั่นละสูงขนาดนั้น
แม่เรนนี่อันเป็นยังไงข่าวดียัง
ก็ย่างได้แต่ก็บ่ได้ย่างปกติคือเก่า
ว่าแล้วมันแตกเนาะมันแตกมันแตกตรงนี้ตรงดูแล้วเราเดินเป็นยังสิ
ใช่ ก็ใช่นั่นแหละมัน
แตกมันแตกมึงนี่
เออมันมีปัญหาตรงอุ้ยพุ่นล่ะเบิ่งๆผัวข่อยให้ข่อยสีดำนี่แหละ
มันก็สิแตกแตก
ซื้อแบบนี้แหละให้ข่อยเฟตินานเลย
อืม เออ
70 ยูโรตั้งแต่4 ปีที่แล้วบ่ใส่อยู่
ดีเด้มันบ่อันนั้น มันบ่อันหยังก็มันบ่ตรงนี้มันบ่พังตรงนี้
อ๋อบ่พังบ่พังมันเป็นแบบนี้แหละ ข่อยใส่สูงบ่ได้
ตัวนี้ก็สวยเนี่ย
อ๋อสีครีมๆนี่บ่ อุ้ยมันน้อยแท้สามอุ้ยของเด็กน้อยตัวนี้ ลูก
แต่มันสวยดี
32เองเออ เอาไปให้ไผ
บ่แล้วบ่ให้ไผแล้วให้ไผอยากได้ก็มาซื้อเอาตั่ว
อือฮึ <laughs>
รองเท้าที่โชว์แบบนี้นะคะ ก็มีเฉพาะไซส์ที่โชว์นะคะ คุณจะหาไซส์อื่นไม่มี ใส่ได้ก็ใส่ค่ะ ใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่ค่ะ ถ้าซื้อไปแล้ว ถ้าชอบนะคะ นี่ค่ะ มีคู่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ใครชอบแบบ นี้หน่อย คาวบอยหน่อย ทุกคู่เลยค่ะ อันนี้10ยูโรค่ะ ฝั่งนี้คู่ละ10ยูโร จะเข้ามา หน้าซัมเมอร์แล้ว อากาศกำลังพอดีค่ะทางอิตาลี ก็ต่ำสุดก็4องศาค่ะช่วงเย็น แล้วก็เช้าตรู่ อันนี้5ยูโรนะคะ ก็ประมาณ100กว่าบาท แล้วต่อจากนั้นนะคะก็มาตรงศูนย์กลางของหมู่บ้านนะคะ เขาจะจัดซุ้มเล็กๆนะคะ มีของขายเล็กๆน้อยๆ นี่ศูนย์กลางของหมู่บ้าน มากับมารินแล้วก็แมลานีนะคะ มาเดินต่อค่ะ ตรงนี้ เขาจัดซุ้มนะคะ เล็กๆเอง ขายของชำร่วยนะคะ ทุกคน นี่ ช่วง วาเลนไทน์นะคะ เขาก็จะเอามาจัดแบบนี้ นี่ค่ะราคา homemade นะคะ เขาทำเองนะคะ แล้วก็มาวางขายแบบนี้ หรือว่าสินค้ามือสองนะคะ ของหมู่บ้าน คนที่พักอาศัยในหมู่บ้านนี้นะคะ ก็ออกมาวางขายมาเป็นแผงขายแบบนี้นะคะ แต่ก่อนไม่มีค่ะ เพิ่งมามี เฉพาะช่วงเทศกาลนะคะ แล้วก็วันจันทร์หน้านะคะ ก็จะเป็นช่วงคาเนว่าเลยนะคะ เขาจะใส่ชุดแฟนตาซีนะคะ ของเด็กๆ เขาจะเล่นตรงศูนย์กลางของหมู่บ้านตรงนี้นะคะ มีตุ้มหูด้วย นี่ของเก่าแก่นะคะ รูปเก่าแก่ มารินชี้ให้ดู แมรินบอกว่าใครจะใส่แบบนี้ก็ยังมีคนชอบนะคะ ของเก่าแก่ นี่เขามาจัดวางไว้ด้วยกันก็คือเมืองปฏิปายะนะคะ เฉพาะวันสำคัญนะคะ เขาถึงจะให้เอามาวางไว้แบบนี้ แต่ถ้าหมดวันสำคัญแล้วเขาก็จะรื้อออกนะคะ ก็ไม่มี ก็ที่นี่ก็จะว่างนะคะ ไม่เหมือนบ้านเรามีตลอด บนทางเท้านะคะ ที่นี่เขาจะไม่มีตลอดนะคะ มีเฉพาะวันสำคัญนะคะ ที่เขาจะเอามาวางให้ขาย ร้านค้าก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีกระจุกกระจิกนะคะทุกคน ก็มีเพาะของโฮมเมดนะคะ ก็มาวางขายแบบนี้ อันนี้คือตุ้มหูต่างหูนะคะ นี่ มีทอง พวกแขกนะคะ เขาก็จะมาวางขายแบบนี้ คนอินเดียนะคะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ ก็คือของประดับนะคะ ทอง เห็นระยิบระยับสวยมากเลย ตุ้มหู เราก็เดินดูค่ะ เรื่อยๆแบบนี้ มันมีไม่เยอะนะคะทุกคน มีไม่กี่ร้านเอง ก็แค่เป็นสีสันนะคะ แบบสีสัน นี่ของเล่นเด็กก็มีค่ะ ไม่เยอะ ก็เขาเอามาวางไว้เฉพาะ วันไหนวันสำคัญนะคะ ประมาณ 5-6 ล้านนะคะ คนที่รู้จักกัน อันนี้ก็จะเป็นไม้นะคะ เราก็แกะสลัก แล้วก็เขียนรูปไว้ในไม้นะคะ ที่เขา ตัดเป็นแผ่นบางๆ แล้วก็สลักนะคะ สลักชื่อ ใครชอบให้สลักอะไรนะคะ เขาก็จะมาวางไว้ อันนี้ก็เป็นสร้อยนะคะ ของโบราณนะคะทุกคน ของเก่าแก่ของโบราณ เขาก็จะมาวางขายแบบนี้ นี่มีดอกไม้ด้วยนะคะ ช่วงวันสำคัญเขาก็จะมาวางขายเป็นกระเช้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้านะคะ นี่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ เดินดูไปด้วยกันค่ะทุกคน พาทุกคนนะคะมาดู เขาจัดเต็นท์เล็กๆน้อยๆ ไม่มีตลอดนะคะ เดี๋ยวเขาก็ เก็บไปแล้วนะคะ ถ้าหมดช่วงวันสำคัญนะคะ จะไม่มีตลอด นี่พวกแก้วโบราณนะคะ คนสมัยก่อน หรือใครที่อยากเอาไปประดับบ้านนะคะ ใครที่มาบ้านนะ พวกแขก เขาจะใช้แก้วแบบนี้ต้อนรับก็คือการให้เกียรติแขกที่มา เยี่ยมบ้านนะคะ นี่ของประดับต่างๆ กระจุกกระจิกนะคะ ไว้ประดับบ้าน แต่ก็ช่วงวันสำคัญวันวาเลนไทน์นะคะ ทุกคน ใครจะซื้อไปฝาก นี่สร้อยคอ นี่การจัดตกแต่งแบบนี้นะคะ เอาไปตั้งโชว์บนโต๊ะเนาะ ของประดับบ้าน สวยๆงามๆ นี่ช่วงวันสำคัญเขาจะประดับนะคะ รูปหัวใจ อยู่ตรงทาง นี้นะคะ ทางเท้า ให้คนมาถ่ายรูปช่วงวันสำคัญนะคะ แล้วก็เขียนสคริปต์ไว้นะคะ นี่ เอากระดาษมาไว้ ใครอยากเขียนอะไรก็เขียนไว้ตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราเดินเสร็จนะคะ เราก็จะไปกินข้าวค่ะทุกคนค่ะ วันนี้ นี่ค่ะศูนย์กลางของหมู่บ้าน วันนี้เราได้นี่ต้มนะคะ แบบบ้านๆเราจิ้มจุ่มบ้านเรานะคะ วันนี้ทำจิ้มจุ่มกินค่ะ ทุกคนเพื่อนคนไทยมา นี่ขาดไม่ได้เลย อาหารไทยที่นี่แพงมากเราต้องซื้อมาทำกินเองค่ะทุกคนค่ะ มาค่ะทุกคน มากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้อาหารแบบฟิลิปปินส์นะคะต้มปลาไปแล้วค่ะทุกคน
อือฮะ
สวัสดีค่ะ
จริงๆอยากกินไอ้นี่อยู่
จะกินทุกอย่างเลยแต่แบบว่า
ไม่จริงๆอยากกินนะต้มแบบซุปเปอร์อะต้มไก่อะแบบซุป
อือฮึ
อ๋อ
เปอร์บ้านเราเห็นไหม
นั่นแหละ ค่อยถึงบอกไอ้นิดเอาไอ้นั่นมาไง
แต่ว่าก็คือมันหลายอย่าง
อีหยัง
ใบแห้งๆอ่ะ
เกิน
มะกรูดนะวะ
เออใบมะกรูดเพราะว่าไอ้ส้มบอกว่าอยากกินซุปเปอร์ตีนไก่อ่ะ
อร่อย
ค่อยก็เลยนี่
เวลาเราไปร้านข้าวต้มเห็นไหมที่เราจะมีต้มซุปเปอร์น่ะ ซุปเปอร์ตีนไก่ร้านข้าวต้มอ่ะมันจะมีซุป